นำเสนอในส่วนที่ผมค้นคว้าก็แล้วกัน สิ่งหนึ่งที่เป็นสมมติฐานเรื่องของการที่ว่าร้อยเอ็ดคือบริเวณดินแดนตรงนี้เออเมืองเมืองสาเกตนครร้อยเอ็ดประตูเนี่ยอยู่ณดินแดนไหนบริเวณไหนในตำนานอุรังคธาตุช่วงต้นๆของบทความนะครับเนื้อเรื่องจะมีพูดถึงตอนที่ พญาโคตบองเนี่ยครับจะไปจุติไปเกิดเป็นสุริยกุมารมีระบุตำแหน่งไว้อยู่ครับบอกว่าจะได้ไปเกิด เป็นลูกพญาสาเกตนครร้อยเอ็ดประตูอยู่เบื้องทิศปัจจิมแห่งเมืองโคตบอง อยู่เบื้องทิศปัจจิมก็คือทิศตะวันตกทีนี้มาดูแผนที่จริงๆเนี่ยถ้าหากว่าเราสมมติว่านครพนมกับกับจุดอำเภอท่าพนมเนี่ยอยู่บริเวณริมโขงนะครับเราลากแผนที่มาฝั่งซ้ายครับมันก็ เฉียงเฉียงกันอยู่นะมันอาจจะไม่เป๊ะทีเดียวว่าเป็นตะวันตกเป๊ะแต่มันก็เหลื่อมๆนะครับผมอยากจะบอกว่าถ้าหากจากข้อความนี้ดูแล้วมันเข้าเขานะครับแต่ก็ยังไม่จะเป็นร้อยไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่อย่างน้อยมันก็พอคลำทางได้ว่าเออเมืองสาเกตนครร้อยเอ็ดประตูอยู่บริเวณทิศตะวันตกแห่งเมืองโคตะบอง อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ที่ที่ผมเจอมาแล้วผมก็จะย้ำว่า ดังนั้นจากข้อความตรงนี้มันก็พอจะชี้ได้ว่ามันอยู่บริเวณนี้แหละอาจจะเหลื่อมขึ้นเหลื่อมลงจะเป็นร้อยเอ็ดหรือจะเป็นนาดูนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันผมผมเชื่อว่าตัวนี้เป็นตัวคลำทางอยู่ว่าว่าร้อยเอ็ดเราคือที่นี่ ส่วนประเด็นที่สองที่ผมอยากจะอยากให้พวกเราคลายน็อตนิดหนึ่งน็อตทางความคิดที่เรายึดโยง อาจารย์ธวัฒน์ท่านพูดถูกครับที่บอกว่าเรื่องการบอกเล่าในตำนานเนี่ยมันเป็นเรื่องเหมือนกับอะไรจากปลายย้อนสู่กกเพราะฉะนั้นบางทีเมื่อเทียบกับความเห็นของอาจารย์พิเศษที่ท่านพูดว่า เออมันเป็นเรื่องการบอกเล่าทางประวัติศาสตร์แต่บางครั้งมันก็เหมือนจะต้องมีการยึดโยงสิ่งที่น่าศรัทธาเชื่อถือคือก็ต้องไปโยงอิงถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ที่ผมก็จะที่เราหลงเราต้องถอดปลั๊กถอดถอดหมุดทั้งความคิดที่เราปักใจก่อนว่าเรื่องในอุรังคธาตุเป็นเรื่องในพุทธกาลต้องถอดน็อตตัวนี้ออกก่อน ถ้าเราถอดความคิดตรงนี้ออกปั๊บเนี่ยอย่าไปติดยึดว่ามันคือยุคพุทธกาล เราจะพบว่าเนื้อเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่คล้ายๆที่อาจารย์พิเศษท่านนำเสนอว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในช่วงของกรุงศรีอยุธยาตอนกลางคือวันห้าร้อยปีที่แล้ว ถ้าเราเชื่อว่า ตำนานอุรังคธาตุเขียนในยุคนี้จริงเราก็จะพบว่าตำนานเก่าที่เขียนก่อนหน้าอุรังคธาตุที่มีบรรจุคำว่าร้อยเอ็ดประตูก็คือตำนานขุนบุรม เพราะฉะนั้นถ้าเทียบนี้ปุ๊บเราเห็นเราไม่หลงทางเลยเราจะพบว่าหลักฐานลายลักษณ์อักษร ที่เก่าที่สุดที่มีการบัญญัติคำว่าเวียงร้อยเอ็ดประตูก็คือตำนานขุนบุรมคือประมาณปีพศหนึ่งพันเจ็ดร้อย แปดร้อยราวๆนี้ก็ใกล้เคียงกับยุคสุโขทัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น หลังนั้นอีกร้อยกว่าปีก็เกิดเรื่องอุรังคธาตุนะครับคือถ้าถ้าหากว่าอันนี้เป็นความเห็นนะครับยังยังยังไม่ต้องปักใจเชื่อหรือตรงใจเชื่อแต่แต่ผมมองว่าเออจริงๆคือผมก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยการพิเศษนะครับว่าว่า ผมมองว่าตำนานอุรังคธาตุเป็นเนื้อเรื่องที่เหมือนจะเป็นเครื่องมือในการประชาสัมพันธ์เป็นเครื่องมือ พี อาร์ ของคนโบราณ ว่าจะต้องมีการสร้าง สร้างภาพแห่งความยิ่งใหญ่ความมีบุญญาธิการของผู้ปกครองคนใหม่ นะครับเพราะว่าที่ที่บอกว่าเจ้าสุริยวงศ์เจ้าเจ้าชายสุริยะเอ่ออะไรพระเจ้าสุริยวงศาเนี่ยมาลี้ภัยการเมืองอยู่ที่ร้อยเอ็ดก่อนที่จะกลับไปครองเมืองเวียงจันทร์ก่อนหน้านั้นเหตุการณ์ในเวียงจันทร์มีความขัดแย้งบ้านเมืองปั่นป่วนเพราะอะไรกันอยู่เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับอยู่ในช่วงกลียุคหรือเมืองมีเข็นมีมีเรื่องวุ่นวายพอสมควรเจ้านายองค์ใหม่ที่จะมาครองเนี่ยจะต้องเหมือนจะเป็นผู้ที่มีความเป็นบุญญาธิการต้องเกิดการยอมรับจึงเป็นที่มาอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวอีกเช่นกันจึงเป็นที่มาการสร้างนิทานเรื่องนี้ใช่หรือไม่ประมาณว่าพระองค์เนี่ยเป็นคนที่เกิดทันกับยุคพระพุทธเจ้าเวียนว่ายตายเกิดมาเป็นเจ้าเมืองนั้นเจ้าเมืองนี้แล้วจนได้เป็นกษัตริย์ปกครองเวียงจันทร์นะครับอันนี้เป็นแค่ความเห็นนะครับอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเพราะเราเองปุ๊บเราจะเห็นว่าเราจะไม่หลงเลยถ้าเราถอดถ้าเราไปติดยึดโยงอยู่เรื่องว่าปีพุทธศักราชพศแปดอะไรเงี้ยแล้วผมว่ามันเหมือนกับเราต่อภาพไม่ติดแล้วก็วกไปวกมาแล้วก็เหมือนกับว่าตกลงมันอะไรคือจริงอะไรคือเท็จนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าหากเป็นเช่นนี้เนี่ยเราสามารถลำดับประวัติเมืองของเมืองเราไล่ได้เลยว่า สามพัน ปีก่อนหน้านั้นมีชนเผ่าที่มาอยู่อยู่ในกุลาร้องไห้แล้วอีกนั้นอีก ห้าหกร้อย ปีเริ่มมีการตั้งชุมชนบนเนินดินหลังนั้นก็มีการพัฒนาทำเป็นคูเมืองรู้จักวิธีการถลุงเหล็กรู้จักวิธีทำเครื่องใช้รู้จักทำเครื่องดินเผารู้จักการทำเกลือรู้จักการทำนา หลังจากนั้นก็มีศาสนาพุทธมหาอามหายานเข้ามาแล้วก็มีอารยธรรมฮินดูโบราณมีความขัดแย้งทางศาสนามีการไล่ทุบทำลายอะไรกันนะครับหลังจากนั้นก็มีเรื่องของอารยธรรมขอมเข้ามาเต็มที่ แล้วก็ด้วยที่อาจารย์ธวัฒน์ท่านบอกว่าด้วยเหตุที่ว่าขอมเนี่ยไปหมดกำลังทรัพยากรการสร้าง สร้างสถูปสร้างอะไรกันมากมายหลายปีจึงทำให้เกิดอะไรขาดทรัพยากรขาดอาหารหรืออะไรก็ได้แล้วก็ทำให้เกิดเรื่องโรคระบาดด้วยทำให้ประชาชนมันหายวับไปอยู่ช่วงหนึ่งมันอาจจะถูกเกณฑ์หรืออาจจะทำให้แผ่นแผ่นดินนี้มันล้างผู้คนก่อนที่อีก สองถึงสามร้อย ปีต่อมาคนจากอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำโขงคือลาว เราเวียงจันทร์ล้านช้าง นำประชาชนเข้ามานะครับเข้ามาอยู่มาอาศัยมาหักล้างถางพงมามาอยู่เพราะนั้นก็คืออาจจะจะไม่ใช่จำเป็นว่าไม่มีคนอาจจะมาเติมให้มันดูเยอะขึ้นก็ได้นะครับนี่นี่นี่เป็นภาพที่ผมผมคิดโครงตอนนี้ว่ามันอาจจะไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมดูแล้วปฏิปต่อได้ลักษณะนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถเก็บเรื่องราวในอุรังคธาตุเอามาต่อกับประวัติศาสตร์ที่ที่มันกำลังสับสนกันอยู่ ทีนี้กลับมาเรื่องเดิมนะครับเรื่องของคำว่าร้อยเอ็ดกับเรื่องสิบเอ็ด ผมค้นคว้างานชิ้นนี้ผมตั้งใจฟันธงว่าเราต้องซื่อสัตย์ต่อหลักฐานในเรื่องของอุรังคธาตุ เพราะว่าข้อมูลที่ทางราชการนำเสนอก็คือว่าเมืองร้อยเอ็ดของโบราณในอุรังคธาตุเขียนเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งผมก็ไปแค่ไปพิสูจน์อักษรพิสูจน์อักษรในอักษรที่ผมอ่านไม่เป็นผมก็จำรูปรอยสัญลักษณ์แล้วก็ไปส่องแว่นขยายหาไปเรื่อยๆ ในเมื่อพบว่าเป็นตัวหนังสือมันทำให้ตีความเป็นอย่างอื่นไม่ได้ นะครับถามว่าเรามีชื่อของบ้านนามเมืองที่เป็นชื่อจำนวนเนี่ยมันมีเยอะอย่างเช่นร้อยเอ็ดเราก็มีหนกองพลสิบ สออีบอสิบ ถ้าสระอิหายไปกองพลศพเราก็ยังพอเดาได้มันคือกองพลสิบแต่ถ้าเกิดว่าเรากองพลหนึ่งศูนย์ สักวันหนึ่งป้ายเลขศูนย์มันหายไปเหลือมันก็เพี้ยนความหมายละเป็นกองพลหนึ่ง และนี่เป็นความสำคัญอย่างในการเขียนจำนวนเป็นลายลักษณ์อักษร นะครับ เรื่องที่สองเรื่องของข้อความในตำนานอุรังคธาตุในผูกเดียวกันนะครับ อาจารย์ธวัฒน์กับอาจารย์คมก็นำเสนอถูกต้องว่าของเดิมเนี่ยเวลาเราอักขระวิธีการเขียนจำนวนเลขสองหลักหลักสิบสอง สิบสามถึงเก้าสิบเก้าเนี่ยจะเขียนเป็นจำนวนสิบแล้วตามด้วยเลขท้าย แต่ ในเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้จะว่ายังไงเพราะว่าในเมื่ออุรังคธาตุเล่มนี้ถ้าเกิดว่าตามที่มีอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกจดจารมาหลายร้อยปี นะครับวิธีจะเทียบจำนวนได้ง่ายสุดผมเข้าใจว่าต้องเทียบจากผูกเดียวกันลายมือคนคนเดียวกันโดยจำนวนที่ต่างๆกัน ก็พบว่าในผูกนั้นนะครับจะมีเขียนคำว่าร้อยเอ็ดเป็นตัวอักษรนะครับตามเอกสารที่ผมนำเสนออยู่หน้าท้ายๆนะครับมันจะมีตารางเทียบเรื่องจำนวนนิดนึง แล้วก็มีจำนวนหลักสิบก็คือเรื่องของอายุเจ้าชายสุริยกุมารคืออายุสิบสามปีและสิบหกปี ในนั้นเขียนเป็นตัวเลขหนึ่งแล้วตามด้วยสาม หนึ่งแล้วตามด้วยหก ไม่ได้เป็นสิบแล้วตามด้วยหกหรือสิบแล้วตามด้วยสาม มีข้อความคำว่าม้าสิบตัวช้างสิบตัวก็จะเป็นสออิบอสิบ ตรงส่วนนี้มันก็อาจจะเป็นได้ผมคิดเองพยายามหาวิธีคำแก้อธิบายให้ตลอดว่าอาจจะเป็นได้ว่าเมื่อหลายร้อยปีก่อนมันอาจจะมีการเขียนเป็นเลขสามตัวอย่างที่ทุกวันนี้เราเข้าใจก็ได้ นะครับหรืออาจจะไม่มีราชวินิตสถานมากำหนดวิธีการเขียนตายตัวให้เหมือนกันระบบการศึกษาทั้งประเทศว่าทั้งประเทศต้องเขียนกันหมดเพราะฉะนั้นสันนิษฐานของผมก็คือผมเชื่อว่ามันเป็นการจดจานตามที่ครูบาอาจารย์สอนสอนกันมา นั่นหมายคนคนนี้เรียนกับคุณครูคนนี้อาจารย์เขาสอนแบบนี้แล้วก็ทำตาม